มีอาการปวดที่บริเวณสะบักทางด้านหลังและร้าวลงมาที่แขนนะครับการนั่งทำงานอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานานทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้ทำงานไม่สัมพันธ์กัน ถ้าจับไม่ถึงเราใช้ตะขอนวดก็ได้นะครับค้างไว้ 30 วินาทีจะต้องให้เขาไม่สั่นถ้าเริ่มสั่นแสดงว่า สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับเคยไหมครับมีอาการปวดที่บริเวณสะบักทางด้านหลังและร้าวลงมาที่แขนนะครับบางทีอาจจะมาจากหัวไหล่และร้าวลงมาแขนมันจะมีกล้ามเนื้ออยู่มัดหนึ่งครับเรียกว่า infraspinatus เนี่ยมักจะมีปัญหาปวดเกร็งแล้วทำให้มีอาการปวดร้าวแบบนี้ได้วันนี้เรามาเช็คกันครับว่าเราเป็นกล้ามเนื้อมัดนี้หรือเปล่าแล้วมาดูวิธีการจัดการกับกล้ามเนื้อมัดนี้กันว่าเราจะทำยังไงครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆออกมาสม่ำเสมอนะครับพร้อมแล้วเข้าไปชมกันเลยครับ ครับในคนไข้ที่มีอาการปวดที่บริเวณสะบักร้าวลงมาตรงแขนในลักษณะนี้นะครับมันจะมีกล้ามเนื้ออยู่หลายมัดเลยครับที่บริเวณสะบักเนี่ยที่ทำให้เกิดอาการร้าวได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกล้ามเนื้อ infraspinatus ครับกล้ามเนื้อ infraspinatus เนี่ยทำหน้าที่ในการหมุนไหล่ออกไปในลักษณะนี้เราอาจจะเกิดการบาดเจ็บจากการที่เราใช้งานในท่าเดิมๆเช่นการเอื้อมหยิบของการหมุนแขนออกไปข้างนอกหรือแม้กระทั่งการนั่งทำงานอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานานทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้ทำงานไม่สัมพันธ์กันอาจเกิดการบาดเจ็บขึ้นได้ครับวันนี้เราเลยมาสอนวิธีการตรวจร่างกายรวมไปถึงวิธีการรักษาให้กล้ามเนื้อตัวนี้กลับมาแล้วลดอาการปวดนี้ได้ครับครับมาดูปัญหาของกล้ามเนื้อมัดนี้เวลาอาการปวดจะเป็นแบบนี้ครับปวดที่บริเวณนี้แล้วร้าวลงมาที่แขนในลักษณะนี้นะครับอาการปวดของกล้ามเนื้อมัดนี้ที่เรียกว่า infraspinatus เนี่ยกล้ามเนื้อมัดนี้จะจับอยู่ที่เหนือต่อตัวสะบักแล้วมาจับที่หัวไหล่ดังนั้น action ของกล้ามเนื้อมัดนี้คือการหมุนไหล่เข้าข้างในในลักษณะนี้นะครับเราจะให้คนไข้เนี่ยตั้งศอกแล้วหมุนไหล่ในลักษณะนี้ครับ นี่คือการเกร็งของกล้ามเนื้อถ้าคนไข้ที่มีอาการเกร็งตึงเวลาที่ทำท่านี้ นะครับ จะทำให้มีอาการปวดมากขึ้นนะครับแล้วเราจะ confirm ว่าเขามีอาการปวดอย่างไรเราจะใช้มือนะครับออกแรงต้านกับคนไข้ดันฟึบให้คนไข้ออกแรงให้มากที่สุดให้กล้ามเนื้อเขาหดแรงที่สุดถ้าคนไข้มีอาการปวดร้าวลงมา จากการตรวจท่านี้เราจะสงสัยว่าคนไข้มีปัญหาที่ infraspinatus ครับสำหรับวิธีการรักษานะครับคนที่มีอาการหลังจากที่เราตรวจด้วยท่านี้แล้วมีอาการตึงร้าวเลยเนี่ยเราจะจัดการโดยการคลายกล้ามเนื้อตรงนี้ก่อนวิธีการเราจะนวดเองก็ได้นะครับใช้มือไหนลองเอามือข้างตรงข้ามมาสอดมาอีกฝั่งหนึ่งสิ มือมาด้านนี้จับมาที่สะบัก ถึงไหม ถ้าจับไม่ถึงเราใช้ตะขอนวดก็ได้นะครับตะขอนวดกดไปที่บริเวณสะบักหรือถ้าไม่ถึงจริงๆใช้ลูกบอลนวด แล้วก็พิง สะบักแล้วก็หมุนลูกบอลนวดเข้าไปในลักษณะนี้นะเดี๋ยวจะให้พี่อุ้มทำให้ดู อาจจะใช้วิธีการนอนในลักษณะนี้นะครับเอาลูกบอลวางไปที่กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ใช้การคลึงที่บริเวณสะบัก ให้โดนทั่วๆกล้ามเนื้อที่เราต้องการ จุดไหนที่โดนแล้วรู้สึกตึงมากเราก็เน้นเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรานวดคลายกล้ามเนื้อไปแล้วกล้ามเนื้อมันจะเริ่มคลายมันจะเบาอาการปวดดีขึ้นเยอะครับแต่ว่าเราควรจะยืดให้กล้ามเนื้อมันยืดหยุ่นได้ดีขึ้นด้วยอาการปวดจะยิ่งดีขึ้นนะวิธีการอย่างนี้ครับยกแขนข้างที่มีอาการแล้วไปด้านตรงข้ามเอามือจับที่ต้นแขนแล้วดึงนะครับตัวไม่บิดนะครับบิดแต่ไหล่อย่างเดียวเลยนะค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบครับ ท่าต่อไปนะครับหลังจากที่เรายืดทางด้านระนาบนี้แล้วนะเราควรจะยืดทางด้านระนาบด้านข้างด้วยเพราะว่ากล้ามเนื้อมัดนี้มันมาจับที่หัวไหล่วิธีการนะ มาเลยครับยกแขนนะครับมืออีกข้างหนึ่งมาครับจับที่ศอก ครับแล้วดึงไปด้านตรงข้ามตัวนี้ตรงๆนะไม่บิดไม่ก้มไม่อิดนะครับ ค้างไว้30วินาที 3-5 รอบครับ ครับหลังจากที่เราคลายกล้ามเนื้อมัดนี้ไปแล้วนะครับจากการนวดด้วยก็ตามการยืดแล้วอาการเริ่มดีขึ้นมากเราจะเริ่มเพิ่มความแข็งแรงหรือให้กล้ามเนื้อเขาเริ่มฟังก์ชันมากขึ้นโดยการใช้น้ำหนักนะครับจับที่แขนแล้วดึงไปทางด้านหลังให้กล้ามเนื้อบิดตัวเกร็งตัวให้มากที่สุด นะครับแล้ววางลง10 ครั้งนะครับนับ1ถึง10ทำ10 รอบครับ ครับหลังจากที่เรา train กล้ามเนื้อแบบทางด้านหลังไปแล้วเราจะ train กล้ามเนื้อเขาแบบ full version เลยโดยการใส่ action ของ muscle เขาเลยนะก็คือการทำการหดตัวกล้ามเนื้อครับให้งอศอกขึ้นมาในลักษณะนี้แล้วหมุนแขน กางแขน90 องศาค้างไว้ นับ1ถึง10แล้วผ่อนแล้วกลับมา10 ครั้งเป็น1เซตครับ ครับ และสุดท้ายนะพอเราฝึกกล้ามเนื้อเริ่มดีอาการปวดเริ่มดีเราจะเพิ่มความยากโดยการใช้ยางครับเพื่อเป็นแรงต้านยางนี้เป็นยางหนานะเราจะให้คนไข้เนี่ยจับยางในลักษณะนี้จับอาจจะจับห่างๆหน่อยนึงถ้าจับใกล้มันจะตึงมากแล้วแรงจะเยอะแต่ถ้าเราจับห่างๆก็จะแรงน้อยหน่อยวางประมาณนี้นะแล้วก็ให้คนไข้ออกแรงดึง แบบเดิมเลย อ่ะลองดูนะครับ ลองเทสดูสิครับพี่อุ้มอ่ะ การค้างจะต้องให้เขาไม่สั่นนะเราจะต้องให้อยู่นิ่งๆถ้าเริ่มสั่นแสดงว่าเขาได้เท่านี้แหละเนาะแต่ถ้าเขาไม่สั่นนะนานกว่านี้ก็ได้นะอาจจะเริ่มต้นที่ประมาณ5วิ3วิแต่ถ้าใครอยู่ได้เป็น10ก็เอาเลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ ออกกำลังกายเพื่อลดอาการปวดที่สะบักร้าวลงมาแขนเนาะวิธีการตรวจอย่าลืมตั้งศอกหมุนแขนปุ๊บมีอาการปวดร้าวแสดงว่าน่าจะใช่ออกแรงต้านอาจจะดันกับกำแพงถ้ามีอาการปวดร้าวก็น่าจะใช่อีกนะครับแต่จริงๆก็จะมีมัดอื่นที่อาจจะเกี่ยวข้องได้ แต่ถ้ามันใช่แล้วเน้นมัดนี้ก่อนนะครับวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อใช้มือคลึงคลายได้ลูกบอลนวดได้ตะขอนวดนวดได้พอนวดเสร็จยืดกล้ามเนื้อใช่ไหม ยืดกล้ามเนื้อแบบนี้นะครับแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อแบบนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราออกแรง นะครับดันไปข้างหลังก่อนดูซิว่ากล้ามเนื้อเราฟังก์ชันได้ดีหรือยังถ้าเริ่มดีขึ้นแล้วออกแรงหดตัวที่กล้ามเนื้อโดยตรงแล้วสุดท้ายปิดด้วยการออกกำลังกายแบบใช้ยางยืด ซ้ำเข้าไปทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่ได้ทำภายในวันเดียวเราค่อยๆเพิ่มความยากเข้าไปเป็น step step จนกว่าอาการเราจะดีขึ้นแล้วเราก็จะทำได้เยอะขึ้นนะครับใครที่อยากได้คอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะมาตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับส่วนถ้าใครที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพก็ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage หรือว่า LINE ของเราก็ได้นะครับ @บัณฑิตคลินิก @bunditclinic ครับฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับจะได้มีคลิปดีๆให้ทุกท่านติดตามครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยากจะปรึกษาทางกายภาพบำบัดสามารถ add ไลน์ได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือว่าสามารถ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ของเราก็ได้นะครับที่บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับสามารถติดตามคอนเทนต์ทั้งแบบวิดีโอและแบบข้อความได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคอนเทนต์การดูแลตัวเองแบบนี้บ่อยๆนะครับส่วนท่านใดที่อยากรักษาทางกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่หมายเลข 0853699977 ครับ 0853699977 ครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ